สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ หก พฤษภาคม ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หนึ่ง กับ สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง เนาะ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ห้า ห้า สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปด แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สองแนวทางนี่เนาะ อีกแนวทางหนึ่งก็คือเราเฉพาะกิจเด้อ เรา วี ไอ พี สามัคคีเราเฉพาะกิจนะ เราสามัคคีมันจะแยกจากเขาหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่แน่เนาะ มันมีสี่แนวทางเอาสี่ตัวกับสี่ตัวมาเทียบกันเด้อเราก็ซื้อเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะสลับอันไหนเด้อเวลาเขาออกนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ